สวัสดีครับผมอาร์มมงคล69นะครับจากเพจพระเครื่องมงคล69 FC นะครับวันนี้ก็จะมา แกะกล่องจากทางบ้านแล้วกันนะครับว่า วันนี้มีพระจากทางบ้านเนี่ยส่งมาจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ5กล่องก็เดี๋ยวมาแกะกันดูว่าเราได้เช่าอะไรกันมาบ้างนะครับกล่องแรกนี่ส่งมาจาก จังหวัดสงขลาเลยนะครับจังหวัดสงขลาเลยนะครับนี่นะครับสงขลานะครับเดี๋ยวแกะกันเลยครับ ก็เป็นสมเด็จคะแนนยันตื้นนะครับนี่นะครับคะแนนยันตื้นเดี๋ยวส่องก่อน โอเคครับรอรับเงินได้เลยนะครับแล้วต่อไปออกนะเป็นคุณพัชรพลนะครับปิดเลขไว้ปิดเบอร์ไว้ องค์แรกเป็น เสมาพัดยศปี 2518 เนื้อทองแดงลมดำนะ โอเคองค์แรกเรียบร้อยนะครับองค์ต่อไปนะครับ ล้อแม็กนะครับเนื้อนวะโลหะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวแกะทองดูอีกทีนะครับแต่ดูแลเรียบร้อยก็รอรับเติมเงินได้เลยนะครับกล่องต่อไปก็ไม่มีที่อยู่อีกเหมือนเดิมคุณกิตติพงศ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะตอนนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวมาดูองค์เดียวพอนะ แต่ว่าอันนี้ดูง่ายจบในรูปได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นพระปิดตานะครับเข้าตอกแตก นะครับ วัดโคนอนปี14 2โค้ดหมดเลยนะครับ โอ้โหโค้ดลึกอย่างนี้ไม่ต้องส่องอะไรกันมากครับ แท้ดูง่ายครับสบายตา โอเคครับเดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับ ชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว พี่กิติพงศ์นะครับเดี๋ยวรอรับเงินได้เลย นะครับส่วนองค์นี้พี่ณัฐพลนะครับจาก ลพบุรีนะครับพี่ณัฐพลจากลพบุรี ปี 2517 สองสักครู่ โอเคเลยนะครับนี่นะครับฐานสิงห์สร้างเรียนปี 2517 แท้ดูง่ายนะครับเดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับ ต่อไปกล่องสุดท้ายกล่องใหญ่ด้วย นะครับมาจากคุณณัฐพงศ์นะครับปทุมธานี อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อใบประกาศนะครับมีติดรางวัลที่2ด้วยนะครับติดรางวัลที่2ด้วย ปี 2516 นะครับหรือ 17 เนี่ยแล้วแต่จะเรียกนะเพราะสร้างอยู่ในราวๆ2ปีนี้ นี่ก็จะเป็นกล่องที่ประกวดเหล็กมาเลยนะอย่างดี โอ้โหผ้าสวยเลยนะครับ ผมโอเคเลยครับฐานสิ่งสร้างโรงเรียนอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ ลูกค้าส่งมาขายนะครับในช่องทาง Line แอดหรือแฟนเพจนะครับ Facebook Fanpage ก็ ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอยากจะปล่อยนะครับ ให้เช่าบูชานะครับ ทักมาได้ที่ Line แอดนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ MK6969 นะครับ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้า หรือเพจพระเครื่องมงคล 69 FC นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ พวกเรายินดีตอบตลอดนะครับ แล้วก็ มีราคาถ้าตรงกันเมื่อไหร่เราเช่าให้พี่ๆทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้พวกเรามงคล 69 ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ